สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนเวที เอ้า ไอ้ดำ อยู่เวทีนี่เหรอไอ้ดำ
เขาว่าทำติ๊กสองสามแม่นบ่ มันนิ่งเป็นคู่แม่นบ่
แม่น
ในตัวกดมันน่ะ
กดเบิดซุอันแหละ
เออ บ่ มันนิ่งเป็นคู่แม่นบ่
แม่น
มันบ่ได้นิ่งทั้งเบิด
บ่
เออ มันต้องต่อสองสามแม่นบ่
แม่น
มันต้องต่อหนึ่งกับสาม หรือสองกับสี่ก็ได้ จังซี่น่ะ ว่ามันต้องต่ออันแต่ละสองเส้น นี่ล่ะ เขานิ่งถึงอยู่
ถือ ดูไฟแสงสีครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ สวยงามครับเวทีครับ ตัวนี้เปิดแล้วบ่นี่ กำลังสิเปิดบ่ ถืกแล้ว ลิงก์ใส่ อ้ายไปเบิ่งก็ได้ อยู่ไส ลงทางนี้ได้อยู่บ่
พอลิงก์ถือว่าของเสือไม่ได้เลย
มอนิเตอร์หางเครื่องก่อน
ถืก ก็กด ถืก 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 กด คือถ้าบ่กดตัวนี้ ม้วนติ๊กไว้มันจะบ่ทำงาน แล้วก็ตัวลิงก์ก็กดไปเลย ถืกแล้วครับ
กดเข้าหมดทุกอย่าง
ครับ ถูกต้องครับ
พ่วงใต้
โอ้ บักดำคือเก่งนะวะ
เขาลิงก์ไปแล้วแล้ว
โอ้ย บักดำเอ้ย กูมาเช็คเลย
ดำคือเก่งนะวะ ดำ
โอ้ย อาจารย์แบงค์นะครับ เรื่องบักดำ
บ่ แต่ว่าสลักน่ะใส่ผิดใบบนสุด เออ
นี่ มานี่ มานี่ กูทราบว่ะ เลือกไปเลย
ฮะ อันไหนครับ ตัวไหนครับ
โอ้ย สลักแบบเละๆ เลย
โอ้ สำรองครับ
เพราะ
บ่ได้ใส่ครับ
เสาขึ้นรถบ่ได้ใส่เด้
ขึ้นรถบ่ได้ใส่ครับ
ขึ้นรถเดียว ขึ้นรถใช้น็อต
ใช้น็อตขายึด
ขึ้นรถ
ตัวนี้ บอย
หัวนั่นก็สี่ตัวบ่ได้ใส่อีกสอง
อยู่บ้านผมกับพ่อเหมือนกันแล้วนี่ มาแล้วบ่ โอ้ย ไฟแสงสีงามหลายครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เวทีอลังการ ตัวนี้หมุนได้นะครับ หมุน หมุน หมุนได้นะครับ นี่หมุนได้ครับ อลังการแฮงครับ เอาฝากไว้ด้วยครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ใจคิด